สวัสดีครับ จะมานำเสนอการ สร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites แบบง่ายครับ ซึ่งสามารถรองรับทั้งสมาร์ทโฟน Android และ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป นะครับ คอมพิวเตอร์ PC Notebook นะครับ ก็มาเปิดแท็บใหม่ครับ เพื่อเข้า บัญชี Gmail ครับ เลือกใช้บัญชีครับ ป้อนรหัสผ่าน ครับ ขอดูแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นก็มาที่ Google Sites ครับ ปิด Gmail ไปครับ อันนี้ ที่ปิดไปนะครับ อาจจะเข้าอาจจะเป็นแอปอื่นก็ได้ครับแต่ต้องเข้ามาที่ แอปสี่เหลี่ยม9รูปนี้นะครับ ให้มันมี Google Sites นะจากนั้นก็มา เริ่ม เว็บไซต์ใหม่ครับ คลิกลงไปครับ ก็จะปรากฏ ป้อน ชื่อเว็บไซต์ครับ ชื่อของหน้าครับชื่อเว็บไซต์ก็ให้ ตั้งตาม เว็บไซต์ที่เราจะสร้างนะครับทีนี้ผม สร้างว่าทดสอบ หน้าเว็บก็ นะครับ ทดสอบครับ ทดสอบ สร้างเว็บไซต์ครับ นี้ก็สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้ครับ ตัวนี้นะครับ รูปภาพนะครับสามารถ เลือกรูปภาพได้หรืออัปโหลดได้นะครับ เป็นแบนเนอร์นะครับ ก็เลือกแบนเนอร์มา1แบน1ภาพครับ ไปเลือกครับ ตัวนี้นะครับ ประเภทแบนเนอร์จะเอาเป็นแบบ แบนเนอร์ขนาดใหญ่แบนเนอร์หรือ ชื่อเรื่องเท่านั้นครับแบนเนอร์แล้วแต่ แต่ละคนจะ เลือกนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ มาดูส่วนของ การจัดการนะครับเว็บไซต์นะครับ ก็คือมีเมนูแทรก ก็ต้องมีแทรกข้อความรูปภาพฝังแล้วก็ ไดรฟ์นะครับ สามารถแทรก ปุ่ม นะครับ ตัวยึดตำแหน่ง YouTube ปฏิทินแผนที่นะครับ ต่างๆที่เกี่ยวกับ แอปพลิเคชันของ Google ครับ มาดูเมนูต่อมาคือหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ อันนี้ ก็จะเกี่ยวกับการจัดการนะครับเมนูต่างๆนะครับ เพิ่ม เมนูก็มาที่ตรงนี้ครับเพิ่มหน้าเว็บนะครับ ลิงก์ใหม่นะครับ ธีมนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ รูปแบบของ เว็บไซต์ครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับตั้งแต่ เรียบง่ายนะครับ ไปจนถึงประทับใจครับ อันนี้ คือ การจัดการ ทางเว็บไซต์นะครับ มีแทรกหน้าเว็บธีมนะครับ ทีนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าการนำทางโหมดนะครับโหมดนำทางจะ เป็นเมนูที่อยู่ปรากฏด้านบนหรือด้านข้างนะครับจะให้เป็น ด้านข้างครับ สี ครับสีนะครับ สีตัวนี้นะครับก็มีโปร่งใส มีแบบ ขาวมีแบบดำนะครับ ต่อมาภาพ รูปภาพแบนเนอร์นะครับก็สามารถอัปโหลดขึ้นได้นะครับ เครื่องมือสำหรับผู้อ่านนะครับ อันนี้ ก็ ค่าเริ่มต้นก็จะติ๊กมาให้นะครับ URL ที่กำหนดนะครับ นี้คือ การ นะครับการเชื่อมเว็บไซต์ กับบัญชี Google Analytics อันนี้เพื่อรองรับเชิง ลึกนะครับตัวนี้นะครับ แบนเนอร์ประกาศครับ ข้อความต่างๆ อันนี้เปิดแท็บใหม่ทุกหน้านะครับ ก็ไป ครับ จากนั้นนะครับ ก็ ทีนี้เราจะมา เพิ่มนะครับ หน้าเว็บครับหน้าเว็บครับบวกเข้าไป นะครับ ก็คือบทที่1นะครับ ก็จะเป็น บทที่ 1 อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ บทที่ 1 ถ้าจะเพิ่มหน้าย่อยมาก็ อีกตัวนี้ครับ เพิ่มหน้าย่อยนะครับก็ 1.1 อะไรเงี้ยครับ ย่อยออกมาครับ 1.2 1.3 ถ้าจะเพิ่มตัวนี้อีกก็ คลิกอีกเพิ่มอีกครับ อันนี้ก็คือถ้าเพิ่มบทที่2นะครับก็เป็น บท ที่2ครับ เสร็จ ก็จะเพิ่มออกมาบทที่2ครับ ก็ จบ ไว้เท่านี้ก่อนครับตอนแรกครับเดี๋ยวจะมาตอนที่2ต่อครับสวัสดีครับ